ามหน้าไพ่เลย การเงินเจ้าไม่ดีนะฟลุกนะอืม ขอ ไอ ดี ก็เนี่ยแหละ ไอ ดี เนี่ย เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหกเนี่ยบ้านเขียวเนี่ย เอ เจ
ต้องไปต้องไปดู
ตัวเล็ก เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เจ้าเข้าใจไหม เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เนี่ยแหละนั่นแหละ ไอ ดี บ้านเขียว บิ๊กบิ๊ก จะมีความรักดีๆ แฟนหน้าตาดีไหมคะใครบอกยังอ่ะยังไม่มีใครมาสามวันนี้ไม่เดี๋ยวจริงๆนะอาจารย์เขียนไว ไว้สิคะเขียนไม่ได้เขียนผมเคยแล้วแล้วผมโดนปิดปิดไปเลย ผมโดนปิดไปหลายรอบแล้วอันนี้จริงๆอ่ะมีคนเข้ามาจริงสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว อาจารย์ไปตอบมีคนเข้ามาแล้วแหละ แรงมาก เอาพูดไปตามหน้าไพ่ไม่โกหกไพ่มันแรงจริงเนี่ยดูเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามาไม่โกหกถ้าอยากมีคู่นะให้ไปสวดคาถามหาจักรพรรดิ